สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูบ้านในฝันที่โครงการเศรษฐสิรินะคะโซนแรกนะคะ ห้องรับแขกค่ะ Living Room ของเรานะคะ ช่องแสงของตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นช่องแสงที่เปิดกว้างแล้วก็ช่องใหญ่นะคะ กระจกก็สวยอยู่แล้วนะคะ เข้ากับสไตล์ที่ทางคุณเนตรนภิษเขาชอบนะคะ คุณหญิงแห่งแบรนด์ละมุนเบบี้นะคะ อยากจะได้บ้านสไตล์ที่เป็นคลาสสิกเขาอะชื่นชอบความสวยงามคลาสสิกของพระราชวังแวร์ซายนะคะ เป็น inspiration หลักของการตกแต่งบ้านนะคะ ทางลูกค้าเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มีความแบบซุ้มโค้งนะคะ ชอบเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตัวซุ้มโค้งเข้ามาในจุดห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้จะเป็นครัว pantry นะคะ ซึ่งเป็นแบบครัวฝรั่งนะคะ หน้าต่างนะคะ มีการเจาะช่องแสงเอาไว้ตรงนี้เนี่ย เราก็จะปิดมันนะคะ เราจะถอดตัวหน้าต่างแล้วก็จะทำทึบนะคะ แล้วเราก็จะบิวเป็นครัวที่ใหญ่มากนะคะ มีห้องทานข้าวค่ะ อยู่ติดกันนะคะ ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันจากห้องนอนเล็กชั้นล่างนะคะ ให้กลายเป็นห้องทานข้าว ฝั่งนี้นะคะจะเป็นช่องแสงใหญ่เหมือนเป็นบานประตูนะคะ ออกไปที่สวนได้นะคะ ปรับปรุงนะคะ รูปแบบของหน้าต่างนิดนึงเราจะเอาหน้าต่างเดิมออกทำให้เป็นหน้าต่างทรงโค้งก็เปลี่ยนหน้าต่างใหม่ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนของคุณยายค่ะ โทนสีนะคะจะต้องสีเป็นสีสว่างสบายตานะคะ ของชั้น2นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปตามห้องนอนต่างๆนะคะ เราก็จะมีพื้นที่ที่เตรียมเอาไว้นะคะสำหรับทำเป็นห้องทำงานค่ะ ห้องติดกันกับห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นห้องเหมือนทำการบ้านของเด็กๆนะคะ เป็นห้องที่เด็กๆเข้ามานั่งเรียนหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมยามว่างของเขานะคะ ห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ แต่ใหญ่ไม่พอ เราจะเพิ่มเป็นเหมือนกรีดเป็นช่องประตูนะคะ เดินออกไปก็จะกลายเป็นห้องนอนค่ะ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาตรวจสายงาน ก็เดี๋ยวจะมาดูสักนิดนึงนะคะว่าตรงตามที่แบบออกแบบไว้ไหมอยากจะรู้จริง ๆ ตื่นเต้นนะ เนี่ย
Living the dream หรือเปล่า
Living the dream หรือเปล่าก็งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันค่ะพี่ค่ะ
แล้วเราก็มาที่จุดแรกของบ้านเลยนะคะ คือห้องรับแขกค่ะ บิวที่เป็นผนังตกแต่งนะคะ เราก็เข้าไปหมดละ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน process การทำสีค่ะพี่หญิง
อือฮึ เหมือนในแบบมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคิ้วหรือว่าดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประตูของเขานะ ก็มีการที่แบบว่าประกบกันมิดชิดนะ ปกติถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นอ่ะบางครั้งอ่ะประตูประกบกันไม่สนิทนะ พี่ให้ผ่านนะจ๊ะให้ผ่าน
ตรงนี้จะเป็นโซน pantry ตรงจุดนี้อะความเดิมอะเราจะต้องมีซุ้ม
ซุ้มโค้งมันสวยแหละ
ค่ะ
แต่พอมาดูหน้างานจริงพี่รู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไปพี่ก็เลยยกเลิก น้องอีกก็ flexible โดยการยกเลิกให้กับพี่นะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของ 3BS มาก ๆ เลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะหญิงกำลังเช็คอยู่ว่าตำแหน่งของแบบเคาน์เตอร์ทำอาหารอะไรเงี้ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบพอดีกับ body ของหญิงหรือเปล่า ซึ่งนะตอนนี้ค่ะน้องอีกพี่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนิดนึง
มันสูงไป
เราอาจต้องปรับลงนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่พี่สูงอ่ะพี่จะไปได้จนสุดมือแหละแต่ด้วยความที่คนอื่นอ่ะเขาอาจจะไม่ถึง
โอเค
มันจะทำยังไงได้บ้างจะปรับลงได้ไหมหรือว่ายังไงคะ option
ตอนนี้ยังได้เพราะว่าตู้ตัวเนี้ยค่ะ มันจะมาเป็นเซต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกจะเอาทั้งเซตตัวนี้ลงมาอาจจะสักประมาณ15 เซนถึง20 เซนอย่างนี้แล้วกันค่ะ
ดีดีค่ะน้องอีขอบคุณมากเลยที่ช่วยแก้ให้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องทานข้าวต่อกับตรงนี้เลยค่ะ ความเดิมของเราอะตั้งใจไว้ดีไซเนอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่จะแบบเป็นช่องแบบหน้าต่างสูงแล้วก็กระจกชายแต่ว่าเนื่องจาก
โค้ง
limitation หน้างาน ถ้าเราไปยุ่งกับผนังเดิมที่มันเรื่องคำนวณเรื่องโหลดน้ำหนักเอาไว้ มันอาจจะมีความไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ เราก็เน้นละกันเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อน
ที่แบบได้ยินจากทางน้องว่าหน้างานมันทำให้ประตูหน้าต่างโค้งไม่ได้ แต่ว่าน้องดีไซเนอร์แล้วก็ทีมงานนะคะก็ช่วยแก้โจทย์ให้หญิงเดียวแบบว่าจะทำเป็นโค้งกระจกให้ซึ่งเป็นไอเดียที่ดี
ตรงนี้เลยของบันไดเป็นจุดถัดมาค่ะ ที่เราทำเป็นผนังตกแต่งเอาไว้สำหรับเหมือนซ่อนม่าน
ใช่ คือเราอยากจะให้ตรงโถงอันนี้มันดูแบบมีไฮไลท์เป็นกิมมิกนิดนึงเนาะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะ built-in แบบทั้งแถบหมดเลย ทางทีมดีไซเนอร์ก็เลยแนะนำว่าเอ้ยเนี่ยเป็นเฉพาะจุดดีกว่าเลือกใช้สีด้วย ซึ่งสีที่เราเลือกก็ค่อนข้างถูกใจเพราะว่าเป็นคนแบบชอบสีชมพูนะคะ โออ่ามากๆเลย แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เก๋มากๆก็รู้สึกประทับใจ งานสีโอเคเลยนะคะ ไม่เงานะคะ หญิงชอบซึ่งหญิงเป็นสเปคว่าอย่างนั้นอยู่แล้ว หญิงไม่ชอบสีที่มันเงาเงาหญิงชอบให้มันสีมันด้านๆนิดนึงแล้วก็งานนะคะ เท่าที่รูปดูตอนนี้คืองานละเอียดมาก แล้วก็ขอบต่างๆโอเคมากๆนะคะ อันนี้เป็นห้องน้องมิกกี้นะคะ
ต้องเก็บเสื้อ
ได้เยอะมากๆ จริงๆเสื้อผ้าลูกไม่ได้มีเยอะหรอก แต่ว่าเราต้องคิดเผื่อโต ตอนนี้สิ่งที่พี่รู้สึกค่ะน้องอีขาคือพี่รู้สึกว่าห้องมันดูแคบ
อยากจะให้มันดูกว้างขึ้น อีกก็มองว่าจริงๆมุมนั้นเราก็ยังสามารถที่จะปลูกกระจกเงาได้ แล้วก็
หนึ่งคือไม่โดนเตียง
ตรงนี้
ใช่ แล้วก็สองก็คือได้ Impact เวลาที่เนี่ยค่ะ เดินเข้ามา จากห้องปุ๊บเนี่ยเราเห็นอยู่ในตาเราเลยนะคะ เป็นหางตาของเราเลยจะเห็นเป็นกระจกเงา
อือฮึแล้วกระจกตรงนี้นี่คือจะไม่ชนกับขาเตียงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเตียงเราจะจบที่แนวประมาณนี้
อ่า
นี่ เห็นไหมคะอยู่ดูตามแนวหน้าต่างอะค่ะเตียงเรา
อ๋อแปลว่ากันด้านนี้ก็จะไม่ชนเตียงเหมือนกัน
ไม่ชนค่ะไม่โดน
อ่ะฮันเลิศ
walk in อลังการงานสร้างขนาดนี้
แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่เป็นคนมีทรัพย์สมบัติเยอะมากนะคะ
พี่หันไปดูตาคุณอูนสิคะ
ห้องนี้จริงๆมันเป็นบ้านเนาะที่เราก็ทำต่อเติมซึ่งจริงๆห้องนี้มันควรจะต้องเป็นห้องนอน
อืม อืม
แต่พี่ปรับให้เป็น walk in closet ของพี่ทั้งหมดเลย แล้วพี่ก็ต่อเติมเป็นห้องนอน
ใช่
เพราะนั้นเราก็จะมาดู walk in closet ก่อนนะคือเนื่องจากบ้านนี้เป็นบ้านหลังที่2
อืม
เพราะนั้นจะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าสีคุณไม่เนียนพอนะคะ
อืม
คุณจะจับตามขอบแบบพวกแบบตู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ที่หนึ่งอันนี้อยากให้ดูไว้ ซึ่งอันเนี้ยงานละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวน้องอีเขาก็จะต้องทำความสะอาดกว่านี้อีก เพราะนี่เรามาดูไซต์งานครั้งแรกงานหินเลยพูดเลยโจทย์ยากสีที่หญิงใช้นะคะ
ใช่ใช่ยังไม่ได้
จะเป็นสีที่สเปคพิเศษ
process ขั้นตอนการทำสีอ่ะมันยุ่งยากกว่าสีปกติมากค่ะ
ใช
แล้วก็ทายากทำให้เนียนยากมากค่ะตอนนี้นะคะจะเป็นบ้านที่ต่อเติมใหม่
่ ถูก
เป็นโครงสร้างใหม่เลย อันนี้อาจจะยังไม่มีบิวเข้ามา แต่ว่าอีกอาจจะมาให้พี่หญิงดูว่า space เป็นไปตามที่พี่หญิงคุยไหม
ตอนแรกอะคือเราใช้น้องอีกก็คือในแง่ของ Interior แต่เนื่องจากว่าหญิงอะอยากต่อเติมเพิ่ม น้องอีกก็มี service ในการดูแลในเรื่องของการต่อเติมด้วยนะคะซึ่งน้องอีกสามารถที่จะดูแลทุกอย่างให้เราอะได้หมดเลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นความประทับใจจริง ๆนะคะ
ก็ใครมาที่เป็นงาน Design แต่อยากจะแบบบวกเพิ่มนิดหน่อย ต่อเติมตรงนี้นิดหน่อยแก้จุดผนังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะ service ได้ตรงจุดนี้นะคะ อีกอยากจะทำทีเดียวเลยเพราะมันจะได้เหมือนแบบต่อเนื่องกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะตรวจกันคร่าวๆประมาณนี้พี่
ถูก ค่ะ
วันนี้เรากลับมาดูที่บ้านเศรษฐสิริอีกครั้งหนึ่งนะคะมาอัปเดตกัน
ใช่ค่ะวันนี้ งานสีเนี่ยเสร็จไปแล้วเกือบ 100%
ใช่ใช่แล้วก็เหลือพวกกระจกหินอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะคือยังไม่เข้าจะมาอัปเดตกันว่าสีเป็นไงถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แขกมี
ใช่ห้องรับแขกเนี้ยค่ะก็จะเห็นว่าแบบเราใช้สองสีเห็นไหมเพราะเราต้องการให้เห็นแบบเส้นเน้นขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ต้องการแบบโหเน้นแบบตัดดำ
โดดออกมา
แล้วก็สีตรงเนี้ยก็จะออกเป็นเหมือนสีไข่ไก่นิดนึง
โอ้สีสวยมากเลย
ตู้ทีวีใช่ไหมแผงเนี้ยเราจะติดเป็นเหมือน
ค่ะ
คล้ายๆเป็นหินเป็นบุ๊กแมทแต่ว่าคราวนี้เลือกเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่แทน
หิน
มาค่ะอีกส่วนหนึ่งครัวจะแบบว่าแค่ปรับให้ขยับลงมาเฉยๆนะคะตาม
ค่ะ
ที่ลูกค้าจะแบบเหมือนระยะที่เขาสะดวกใช้งานอยู่
ขยับขึ้นไปทำไมอ่ะตู้ไม่เท่ากันหรือค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ใส่ฮูดนะคะ ตัวนี้ยังเว้นอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตัวฉลุกับกระจกมาใส่นะคะ นี่ห้องทานข้าวที่คราวที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้กุอะไรเลย
แผงนี้ยังไม่ขึ้น
ใช่จริงๆห้องนี้นะถ้าตาม
ค่ะ
perspective นะคะคือดิฉันชอบมากเลยมันดูแบบว่า
ทำไม
เหมือนห้องทานข้าวในแบบ วังฝรั่งเศสตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบล้อกับความเป็น glass house เนอะเอากระจกเงาเนี่ยเข้ามา
โอ้
เห็นไหม
สี สวยอ่ะเออผมแบบว่า
สีสวยมากพอทาออกมาแล้วอะคือมันไม่ได้โดดออกมาแต่ว่ามันแบบเหมือนสร้างจุดเด่นอะให้กับพื้นที่แบบพอเดินขึ้นมาปุ๊บมันมีจุดเบรกอะถ้าจะใช้สีจุดเน้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่บิวอย่างเดียว
อ่า
ก็ดึงไปที่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็ได้หรือว่าดึงไปที่วอลเปเปอร์บางส่วนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
นี่เลยค่ะห้องลูกชาย
โอ้ยสวยมาก
คือดิฉันชอบตรงสีมากเลยเพราะว่า
สีนี้สวยมาก
คือถ้าจะเข้มกว่านี้มันก็จะดูแบบเหมือนห้องแคบ
ค่ะ อ่าค่ะ
ฟ้าอมเทาอันเนี้ยตอนนี้เหมาะกับวัยของห้องเจ้าของห้องมากห้องเนี้ยโดยรวมก็จะดูไม่มืดละ
ได้อยู่ในห้องลูกสาวแล้วแต่ห้องลู่กสาวห้องก็แบบตู้สีขาวธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ใช อ้าวใช่สิคะเพราะว่าจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่วอลเปเปอร์
อ๋อ
ถ้าเราจะหัวเตียงเด่นแล้วงั้นเราจะปล่อยจุดอื่นๆเนี่ยให้ soft ลงอย่างนี้ละกัน
ทุกห้องเนี่ยก็จะมีภาพ perspective เนี่ยแปะอยู่
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราทำบ้านทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วมีคนเข้าใจอยู่แค่2คนคือดีไซเนอร์และช่างสมมุตินะมันก็จะไม่เห็นภาพเดียวกันถ้าเรามีตัวภาพอะแปะอยู่ในทุกห้องอะค่ะแน่นอนมันจำขึ้นมาได้แล้วแน่นอนว่าอ๋ออะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ก่อนที่จะเปิดแบบคือดูอันเนี้ยเราก็เช็คได้เลยด้วยว่ามันมีแบบเหมือนกับผิดพลาดอะค่ะเฟอร์นิเจอร์เข้าผิดตำแหน่งหรืออะไรยังไงก็ได้ด้วยก็อันนี้ก็ถือเป็นเครื่องมือช่วยให้
อ่า
ทุกคนในทีมที่ทำงานนะคะเห็นภาพเดียวกัน
เห็นภาพตรงกัน
ใช่ค่ะ
อ่า ห้องทำงาน
เห็นไหมแสงดีเลยไหมลูกค้าเนี่ยก็ request มาว่าต้องหันหน้าออกเพราะว่าฮวงจุ้ยต้องหันหน้าออกแบบนี้ใช่
ค่ะ ตาม หลักค่ะรับแสง ห้องที่แบบอยากได้เองอ่ะ
<laughs> ห้อง walk-in closet
ห้องนี้คือแบบว่า walk in closet ของคุณผู้หญิงคนเดียวเลยใช่ไหม
คุณผู้ชายจะได้สักตู้หนึ่งเลยอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเราอยู่ในห้อง master ซึ่งอยู่ในส่วนต่อเติมของบ้านปัญหาหลักของพวกบ้านที่ต่อเติมอะค่ะน้ำรั่วน้ำซึม
ว้า ว ค่ะ
ทีนี้ช่วงนี้หน้าฝนพอดี
ดี
เราต้องการที่จะดูว่าน้ำมันเข้าจากทางเฟรมอลูอันที่เราแบบต่อเติมมาใหม่ทำใหม่หรือเปล่าหลังคามันมีแบบน้ำที่รั่วไหลกลับเข้ามาได้หรือเปล่าให้ make sure ว่ามันไม่มีรอยรั่วแล้วซีลครบหมดแล้วเราก็จะเริ่มปูพื้นไม้เพราะตัวนี้เขาจะเป็นพื้นไม้ engineering wood วันนี้เราก็ตรวจได้แบบพอสมควรแล้วนะ
ใช่แล้วก็มีความคืบหน้ามากเลยใช่ไหม
ใช่ครั้งหน้าเราคิดว่าเราจะมาดูตอนที่จบเลยจะเห็นแล้วว่าสวยขนาดไหน เราดูซิว่าเจ้าของบ้านคนสวยของเรายัง อยู่ต้อนรับเราไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวๆ
สวัสดีค่ะโหเจ้าของบ้านทำไมวันนี้สวยอะ
สวยจังเลยอ่ะโอ้โหทุกคนเข้าธีมหมดเลยนะคะดิฉันอันนี้
ปกติก็แต่งตัวอยู่บ้านแบบนี้นะคะ
อ๋อแต่งอ๋
อ๋อ
ชุดอยู่
โอเค
อค่ะ
บ้านชุดอยู่ค่ะเดี๋ยวพาชมที่บ้านนะคะ
เร็วเข้ามาเข้าบ้านกัน มันเสร็จแล้วอะ
โอ้ลงเฟอร์แล้วแบบสวย
โห พี่ ตื่นมาแล้วเหมือนแบบอยู่ในแบบบ้านเจ้าหญิงทุกวันเลยอะ
ขอบคุณน้องอีกน้องอูนนะที่แบบทีมงานทุกคนแบบว่าเนรมิตบ้านในฝันให้กับพี่เลยนะคะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่หญิงหน่อย อยากให้พี่หญิงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ให้ทุกคนรู้จากพี่หญิงนิดนึง
ค่ะ ค่ะชื่อหญิงนะคะก็เป็น
ค่ะ
co-founder ของ Lamoon Baby นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับแม่และเด็กนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น Bloss Natura นะคะ
แนวทางในการเลือก interior ของพี่หญิงอะเพราะว่าคือเนื่องจากเป็นคนแบบละเอียดเนาะ
ก็คือว่าหนึ่งหญิงจะต้องขอดู portfolio ของเขาก่อนนะคะคือในเรื่องของแบบ Design นะคะหลังจากนั้นเนี่ยหญิงก็จะขอเพิ่มเติมก็คือว่าขอดู finishing งานจริงๆหน่อยหญิงก็จะดูว่าเรื่องช่างผู้รับเหมาก่อสร้างไปขอดูผลงานจริงว่าผู้รับเหมาที่จะทำบ้านให้ฉันเนี่ยไหนซิงานคิ้วงานบัวเก็บกริปไหม ถ้าไม่กริปพี่ไม่เอา
สไตล์อย่างนี้นี่ inspiration ของพี่มันเป็นยังไงคะพี่มัน
จริงๆอ่ะคือพี่เป็นคนชอบไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสมาก ก็ชอบไปแบบว่าเหมือนกับสไตล์โพรวองอะเนาะเวลาไปโพรวองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เห็นว่าเฮ้ยบ้านที่นั่นอ่ะมันเป็น French cottage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบมีความเป็นแบบเนี่ยเนื้อไม้แบบเนี้ยค่ะพี่ก็รู้สึกว่ามันใช่แต่ว่าอยู่ดีเราจะเอาเนื้อไม้ดิบๆมาทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ลำบากพี่ก็ชอบแบบเก็บสะสมพวกจานชามกระเบื้องต่างๆอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกเนาะเราเป็นคนทำกับข้าวเราก็อยากเสิร์ฟแบบแพนเค้กสวยๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
เห็นเนื้อไม้ สวยๆจานสวยๆ ใช่เป็น พี่หญิงเล่าเรื่อง challenge ในการทำบ้านให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเพื่อนๆอ่ะหลายคนถามเยอะมากบ้านสวยมากเลยแพงไหมอ่ะเกิน budget หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกิน budget เลยที่สำคัญคือรูปภาพที่อยู่ใน interior ได้ตรงตามปกเป๊ะ
อ๋อ Living the dream ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นคำถามที่ดีไซเนอร์ทุกคนอยากรู้ ก็คือว่าออกแบบมาแล้วพอทำเสร็จแล้วว่าลูกค้าชอบไหม
ถูกใจไหมอะ
มีอยู่วันหนึ่งเนาะตอนที่เรามาเซ็ตเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนกลับไปหมดแล้วเนาะพี่ก็ขอบคุณอีกนะวันนั้นพี่โทรไปหา
ค่ะ
อ๋อใช่
อีกเลย
น่ารักมาก
Thank you to make my dream come true อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หลังเนี้ยพยายามจะซื้อให้คุณแม่แล้วก็ได้แบบตกแต่งด้วยน้ำแรงของตัวเองเต็มๆพี่หญิง่ก็เลยเหมือนแบบมีความภูมิใจ
ใช
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไป support ให้ได้ดั่งใจพี่หญิงด้วย พี่หญิงก็เลยเหมือนแบบมีความตื้นตันตื้นตัน
พี่รู้สึกว่าบ้านเนี้ยค่ะในทุกๆ element ทุกๆมุมทุกๆห้องอ่ะมันคือพี่
อืม
แล้วที่นอกเหนือจากความแบบเป็นพี่อ่ะมันคือเป็น
อืม
good moment ที่เราแบบเราเก็บมันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากจะเก็บมันเอาไว้ให้อยู่ surrounding กับ happiness แบบนี้ไปนานๆแม่มานั่งห้องนี้แล้วแม่บอกว่าแบบ
อืม อืม อืม
ชอบบ้านหลังนี้เนาะเวลานั่งอยู่แล้วมันแบบ
อืม
รู้สึกร่มรื่นใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็ภูมิใจที่เราได้ทำให้แม่ด้วยแล้วก็อีกอันนึงเราก็มีความสุขเพราะว่าเหมือนทุกๆมุมอ่ะมันทำให้เราแบบ
สบายใจ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อื ม อืม
recall ไปถึงแบบช่วงเวลาที่เรามีความสุข
ค่ะ
อืมโอ้ยดี
โอ้ตายแล้วน้ำตาไหลไปด้วยเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าประทับใจ อ่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะอยากให้พี่หญิงช่วยแนะนำคนที่กำลังแบบอยากจะตกแต่งบ้านค่ะ
มีทริคเยอะมากแล้วก็อยากจะแนะนำว่าอันนี้คือ3ข้อที่อย่าหาทำคือพูดง่ายๆว่าไม่อยากจ่ายค่าออกแบบ
อ๋อ ไม่อยากจะเข้าออกแบบ
บางคนก็จะไปดูบ้านตัวอย่างตามโครงการต่างๆแล้วสุดท้ายก็เอา
อ่า
layout นั้นเนี่ยมาคุยกับผู้รับเหมาเองหญิงจะบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานมันไม่เหมือนกันแล้วพอเรามาคุยกับผู้รับเหมาเนี่ยผู้รับเหมาเขาไม่สามารถแนะนำเราได้ว่าเฮ้ยจะต้องทุบอันนั้นเพิ่มจะต้องทุบอันนี้เพิ่มเพื่อให้ layout มันดูดีแล้วก็ให้เหมาะสมกับการใช้งานอันเนี้ยอีกอันนึงเลยก็คือว่าไปเอาแบบบ้านคนอื่นมาเดี๋ยวนี้ Facebook มันก็มีแบบให้ดูเยอะชอบแบบอันนี้ชอบแบบอันนี้ชอบแบบอันนี้ก็จะเอามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
mix รวมกับบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอาผู้รับเหมามาทำ
อืม
ผู้รับเหมาก็จะแบบอาจจะแกะแบบให้อะไรเงี้ยว่าอันไหนควรเป็นยังไงปรากฏว่าก็อาจจะทำให้ dimension ของห้องไม่โอเคอย่างที่บอกค่ะคือผู้รับเหมาเขาไม่ได้มาดูในเรื่องของ mood and tone สีหรือว่า material ที่ใช้ที่รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่แนะนำให้ทำนะคะอีกอันนึงเลยสำคัญมากๆเลยก็คือว่าบางครั้งเวลาคนทำบ้านน่ะก็จะแบบถามค่าแรงต้องบอกอย่างนึงนะคะว่าผู้รับเหมามันมีหลายแบบทำบ้านนะคะมันจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นงาน built-in เป็นงานขัดเสี้ยนเป็นงานทาสีเป็นงานแบบที่มันละเอียดมากกว่ามัน handicraft มากกว่าเพราะนั้นค่าแรงเขาแพง
อืม
คิ้วที่เคยบอกว่าเอ้ยทำไมคิ้วหรือบัวไม่คมก็เพราะว่าเขาไม่ได้ถนัดเพื่อจะเก็บงานคิ้วหรือว่างานบัว
ใช่
นะคะ
เสียได้
อยากจะแนะนำว่าก็ให้เราอะค่ะมี interior ช่วยเราดีกว่าเพราะว่าหญิงถือว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆนะคะเพราะว่าบ้านอย่างที่บอกคือมันเป็น ที่เราต้องอยู่กันอย่างมีความสุขเนาะ
ขออนุญาตเดินถ่ายรูปในบ้านนี้มันแบบสวยทุกมุมสวนด้วยก่อนที่ฝนจะตกเราจะไปถ่ายรูปนี้เราอุตส่าห์ชุดสวย
พรวองมากเลยนะคะชุดนี้ดูพรวองมากเลย
ระวังมาก อันนี้คือไปออกงาน
อันนี้เป็น English Garden
อะไร
เดี๋ยวฉันขอไปใส่หมวกกันนะ
<laughs> ได้ค่ะ
สวยมากแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณ พี่หญิงด้วยนะคะที่เปิดบ้านต้อนรับเรานะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ